อะไร อ๋อ
คือดีใจเนาะ
ดีใจมาก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเอาดีใจมากๆนี่ครับถือว่าเป็นแฟนคอนครั้งแรกในประเทศไทยของเรานะครับผมกับต้าห์อู๋ออฟโรด LOVENTURE Fan Con ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะครับผมอยากจะบอกว่าบัตรของเราเนี่ยโซเอาด้วยนะครับ
คือ ดีใจอ่ะ
ดีใจจริงๆต้องขอบคุณทุกคน
เพราะว่าพี่ซื้อไปตั้ง100 ใบ
เฮ้ย เฉลยเลยเหรอ
ไม่ใช่เราเล่น
อุ้ย
เราก็เล่นมุกไปเรื่อยแต่ว่าอยากจะบอกว่าสำหรับวันนี้พวกเราคืออ่านสคริปต์ บางทีพวกเราวันนี้อาจจะต้องยอมรับว่าตาตกบ้างอะไรบ้าง
ครับ
มองทุกคนอยู่
ตาตกเพราะนอนน้อย
นอนน้อยแต่คิดถึงเธอนะ
เอ้ย
คือ
ครับ
คอนเสิร์ตวันนี้นะครับเรามาไม่ธรรมดาเรามาในคอนเสิร์ตคอนทวิ ขอโทษครับ
เพิ่งเริ่มไม่เอาเลยเหรอ
ขอโทษผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะฮะคือเอาใหม่
ภาพลักษณ์ไปยีที่สร้างมา
วันนี้ฟันไม่หล่อไงใส่ฟันมา
เดี๋ยวนะแล้วแกจะแกล้งตัวเองเพื่อ
เราจะได้สนิทกันไวขึ้นเผื่อใครเพิ่งมาตาม
อ๋อ
ก็คือ Love Venture นะครับซึ่งมันผสมกับคำว่า
ครับ
Love ที่แปลว่า
รัก
ใช้กับคำว่า Adventure ที่แปลว่า
รัก ไม่ได้เหรอ
ผจญภัย มันก็เลยกลายออกมาเป็นการผจญภัยของต้าห์อู๋ออฟโรดและความรักของทุกคนนั่นเอง
โอเค จริงๆคิดว่าชีวิตทั้งสองคนผจญภัยกันไหมครับ เป็นนักผจญภัยกันอยู่แล้วจริงๆคอนเสิร์ตของพวกเราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมหลายๆอย่างก็เป็นการเล่าการเดินทางของพวกเราทั้งสองคนต้าห์อู๋ออฟโรด อะไรยิ้มอะไรอ่ะ
เปล่าหนูเล่าเลยพี่แค่ยักคิ้วเฉย
ก็คือเราเรื่องราวของพวกเราชีวิตของพวกเราทั้งสองคนนะครับผมตั้งแต่เราเป็นเด็กฝึกอยู่ในรายการ
ใช่
Life Cycle เรา ได้ไปซีรีส์ด้วยกันนะครับผมคือเราผ่านการทำอะไรครั้งแรกมาด้วยกันเยอะมาก
จริงเป็น train ก็ train ด้วยกันเป็นบอยแบนด์ครั้งแรกก็เป็นด้วยกัน
แต่เอาจริง
ทำไมไม่มาเป็นทหารกัน ลองไม่ได้ใครอยากเป็นเอ้ย ปล่อยไปเถอะแค่นี้ก็สวยพอละอ่ะ5 4 3 2 1เอารถ
ครับก็จะบอกว่าเส้นทางของพวกเรานั้นก็อย่างที่บอกนะครับมันคือ Love Venture ของพวกเรานะครับแล้วก็
ครับ ใช่
จริงๆเนี่ย พวกเราอ่ะดีใจมากๆเลยที่เราไม่ได้เดินกันสองคนแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเรามีทั้งทีมงานมีทั้งผู้ใหญ่และก็ที่สำคัญเรามีแฟนคลับที่น่ารักของพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมตบมือทุกคนหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ วันนี้นะฮะเราก็จะมาแบบเล่าเรื่องธรรมดามันธรรมดาไปกับรถ
อ่ะ
เราก็เลยจะมาแบบว่าในรูปแบบของการเล่นเกม
อุ้ยเล่นเกมยังไง
คือเกมในแต่ละอย่างเนี่ยทุกคนเราจะต้องช่วยกัน มีใครไม่อยากเล่นไหมฮะ
อยากเล่นเกมไหนมีใครชอบเล่นเกมบ้างไหมครับ
เอา ไม่อยากเล่นอยากเล่นกับใจเธอมากกว่า
ผมว่าแล้ว นี่คือหยอกกันขนาดนี้นะ ถ้าไม่ตบนะ ก็คือไม่ตบนั่นแหละ ผมก็ไม่จูบด้วยอ่ะ
ไม่ตบหรอก
ไม่ตบก็ไม่จูบด้วย ไม่ไง เรามาแบบเวแบบ ละครไทยไงดูช่องวัน31เยอะเกินนะครับผมโตมากับ Exact นะครับ เก่งไหม เก่งมาก เอ้ยเอาเกมมาพูดถึงเกมอ่ะไหนมีใครชอบเล่นเกมบ้างไหมครับ
ชอบอัพโหลดฮะ
ชอบรู้
เฮ้ยโอ้โหแต่งตัวมาเป็นเจ้าสาวเลยนะจ๊ะ
เฮ้ย วันนี้ธีมของพวกเรานะจริงๆอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมกับพี่อู๋เนี่ยชอบเล่นเกมกันมากๆมันก็เลยเกิดมาเป็นแบบคอนเซ็ปต์แบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้จะมาเล่นเกมด้วยกันแต่เกมที่มีไหนมีใครรู้จักเกมบันไดงูบ้างไหมครับยกมือหน่อย
ใช่ บันไดงูบันไดงู
หุยรู้เลยนะว่าโตมารุ่นไหนเนี่ย เอาจริงผมไม่เคยรู้จักเลยจะบอกทีมงานมาบอกว่าแบบมันมีเกมบันไดงูเขาบอกว่าเมื่อแบบ
แต่จริงๆ
40-50 ปีที่แล้ว อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
ตาย ขอไม้เท้าให้ข้างหน้าด้วยครับ
เอาล้อเล่นอ่ะแฟนคลับของผมเนี่ยน่ารักแล้วก็ยังแบบสาวทุกคนเลยนะครับ เขาเคยได้ยินไหมครับว่ารักหลอกถึงหยอกเล่นนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่นเกมบันไดงูแต่ว่าธีมเราเป็นธีมอวกาศ
ธีมอวกาศเพราะฉะนั้นแล้วกับเกมนอนอวกาศ ตึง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 
เฮ้ยสะพายอ่ะ